อันนี้เอฟซีเพิ่นฝาก อันเพิ่น เอฟซีเพิ่นนั่น เอฟซีทางยายนุ้ยนี่ล่ะ เพิ่นฝากส้มมา เพิ่นให้ซื้อส้มแล้วเพิ่นก็เลยให้เอามาแจก เออ
หลาย
จ้า ใส่เลยยายหมีเด้
ตะกบอยู่หลังบ้าน
เตี้ย หมากัดบ่
ตะกบ บ่ บ่กัดดอก
อ่ะ ถ่ายตัว ถ่ายไปให้เพิ่นเบิ่ง เนาะพี่น้อง ยายหมี ยายหมีจ๋า โอ้ย หมากัดบ่เนี่ย อ๋อ นั่นๆๆ เพิ่นฝากมานี่มาให้ เพิ่นฝากส้มมาให้จ้า จ๊ะเอ๋ อุ้ย ละเบิ่งพี่น้อง ละเบิ่ง อันนั้นๆ มาดมยายนุ้ย ยายนุ้ยคือเป็นตาย้านแท้ จ้า เอฟซีเพิ่นฝาก เพิ่นซื้อส้มแล้วเพิ่นบอกเอามาให้
ขอบคุณครับ
จ้า วันเกิดเพิ่น
ผู้ใดล่ะ
อันยายถา
อ๋อ
อวยพรให้ลาวเนี่ย
ครับ ขอบคุณครับ
เออ อวยพรให้ลาวเนี่ยวันเกิด จ้า ยายถาลาวซื้อแล้ว
มีพายายเฒ่าไปหาหมอ
โอ้ ยายเฒ่าไปหาหมอ อ๋อ จ้า จ้า จ้า
ตาอยู่นาอยู่บ่
ตาก็อยู่นาแม่นบ่
อยู่นา
จ้า แล้วสิได้ออกไปหาตาอีก จ้า โอ้ วันเกิดยายถาอยู่เกาหลี จ้า อวยพรให้ลาวแน่พ่อ
เออ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ดีมีสุข หาเงินหาคำ ขอให้ได้ดังคำมั่งคำปรารถนาเด้อ อย่ามีเจ็บมีไข้เด้อ สาธุ
สาธุจ้า สาธุจ้า
โอ้
<laughs> รับเอาเด้อ พรผู้อยู่พุ้นน่ะ มารับเอาเด้อ ยายไปหาหมอ จ้า ถามมัน
ไปหาหมอ
ถามมันลุงกบแล้ว ว่ายายไปหาหมอซั่น จ้า เจ้ากินข้าวแล้วติตา
บ่
จ้า จ้า
ปลาอยู่
เอาไปแจกเพิ่นอีกก่อน ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวพวกแม่หาไป พวกยายดวนไปพู้นแล้ว
บ่มีอยู่พุ้นนี่
เออ ยายหาอยู่ไส บ่ทัน บ่ทันได้ไป งาน
เดี๋ยวบ้านติดกัน
จ้า วันเกิดอันคุณนายอยู่เกาหลี นี่เพิ่นจะสั่งส้มมาให้ ให้พี่ให้น้องให้ผู้เฒ่าซั่นว่า เอาก็เลยอยากได้พรนำเนาะ <laughs> อวยพรให้ลาวนำเด้อแม่เด้อ <laughs> จ้าเด้อ
สาธุ เจ้าผู้ศรัทธากว้าง นำของ นำอาหารมาฝาก พระพุทธากว้าง มีของมาฝาก แม่สิอวยพรให้ อย่ามามีแนวให้เป็นประแตนประเสริฐ เกิดจากความรักความผูกพันแท้ๆ บ่แปรปิ้นเปลี่ยนหนี แม่ผู้อยู่พี้บ่มีสิ่งแนวใด แม่สิอวยพรชัยเจริญไปหน้า เจ้าผู้ศรัทธากว้าง คนทั้งปวงให้ได้เพิ่งเจ้าเด้อ สายตาเจ้าให้ใสงามๆ คือแว่น แม่นที่หวนแก่เฒ่า อย่ามีเศร้าเก่าหมอง ลักษณะเจ้าให้ถูกต้อง ให้ได้เพิ่งบารมี จะมีความสุข ทุกข์อย่ามีมาใกล้ ภัยอย่ามาต้อง อันตรายอย่ามาพา ให้เจ้าสุขอยู่หน้า ตัวเจ้าจงเจริญ โมมะโออะโมมัง สัพพะคาลังยังดีคือเก่า เงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถง ฮุ่งฮุ่งใสคือคำในเบ้า ไหลมาเข้าเต็มกระเป๋าองค์ตรงเด้อ อายุวัณโณสุขะพลังเด้อ เว้าต่อไผก็เว้าแต่เจ้าอย่าอินมาหา เว้าต่อนายให้นายเสีย หาเงินหาคำก็ให้คล่อง ไปทางใดก็คนฮักคนหอม ไปทางใต้มีผู้ซอยเฮีย ไปทางเหนือมีผู้ซอยค้ำเด้อ อย่าบกเป็นหาด อย่าขาดเป็นวัง ให้ดังดังคำมักคำปรารถนาเด้อ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุจ้า สมพรปากเด้อแม่เด้อ ได้รับพรแล้วเด้อ มาเอารับเอาเด้อจ้า พรดีๆ งามๆ จากยายทางบ้านเฮาเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ได้ บ่ว่าเจ้าของวันเกิด บ่ว่าเอฟซีทุกคนนะจ้าเนาะ คุณแม่เราให้พรดีหลาย จ้า สุขๆ หมานๆ ทุกคนจ้า
โอ้ ต้องหมด
เอา โอ้ ให้พรพร้อมเด้อ
เด้อ
เอาท้ายแล้ว
เอาเจ้าของวันเกิดก็ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองเด้อล่ะเด้อ เออ ได้เอื้อยได้พี่ได้อาศัยนะเด้อ ก็เดี๋ยวคำสุดท้าย
เนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เออ มูลิทำลาย อันนี้ให้ตาหวาน
โอ้ โชคดีเลยค่ะ เพิ่นชิม
เออ เอาวันเกิด
กินนะ โอ้
วันเกิดยายอัน
ขอให้
อยู่เกาหลี
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออ ยาย อวยพรแล้ว
เอ้ย
อวยพรแล้ว
เจ้า พี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ ให้มาส่ำนี้ก็ให้เจ้าได้ขึ้นหลายๆ หลายกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่า สาธุ
สาธุจ้า เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> ได้แนวกินแล้วเฮาสั่น พี่น้องเอ้ย ตาเราย่างบ่แข็งแรง รถขายกับข้าวบ่มา พอดีเราได้แนวกินเลยพี่น้อง นะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้า เอฟซีจากเกาหลีเพิ่นซื้อส้มเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อส้มน้องเตย แล้วก็มาให้ยายหนุ่ยเป็นสะพานบุญ หาแจกพี่แจกน้องเนาะพี่น้อง หาแจกผู้เฒ่านำแน่ คนหนุ่มนำแน่ คนบ่หนุ่มนำแน่เนาะพี่น้อง <coughs> หาแจกไปเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็หาแนวกิน มีแนวกินเพิ่นก็ได้กิน เพิ่นก็ดีใจเด้พี่น้องเนาะ เหลืออยู่ 10 ห่อละพี่น้อง 10 แพ็ค แจกมาเบิดแล้ว เหลือแพ็คสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ยายนุ้ยหัวล้านก็เป็นสะพานบุญให้ลาว หลังจากใส่บาตรแล้วพี่น้อง หลังจากใส่บาตรเอาบุญนำกันแล้วก็มาแจกเนาะพี่น้อง มาแจกส้มต่อ ยายนุ้ยเป็นสะพานบุญให้คุณนิต้านะจ๊ะเนาะ คุณนิต้าที่อยู่เกาหลี ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่อุดหนุนส้มน้องเตยเนาะพี่น้องเนาะ คุณนิต้า นิต้าเด้อจ้าเด้อ อยู่เกาหลีเนาะพี่น้อง ลาวเป็นเอฟซียายนุ้ย เป็นเอฟซีอีหล่าเตยนำมันละจ้า นำกัน พอดีวันเกิดลาววันนี้ วันที่ 28 เมษามื้อนี้ ลาวก็เลยว่าให้ยายนุ้ยไปใส่บาตรให้แหน่ แล้วก็ซื้อส้มน้องเตยให้ยายนุ้ยไปแจกให้แหน่เด้อ ว่าซั่น ยายนุ้ยก็เลยเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะ รับบุญนำกัน ไปจ้า นี่ก็ฝากอีกบ้าน บ้านสุดท้ายพี่น้อง บ้านสุดท้าย เออ บ้านสุดท้ายบ่เป็นหยังตา <laughs> ตาละอาบน้ำหมดแล้ว เออ เอฟซีลาวเพิ่นฝากมา เพิ่นสั่งส้มอีหล่าเตยแล้ว เพิ่นก็เลยเอานั่นมา
โอ้ ครับ ขอบคุณหลายครับขอบคุณนะครับเด้อ
เอฟซีเกาหลี
ครับ
เออ วันเกิดเพิ่น
อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ
วันเกิดเพิ่นมื้อเนี่ยตา อวยพรให้เพิ่นแหน่
ให้อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ ครับ ให้ร่ำให้รวยและโชคดีโชคหมานเด้อ
จ้า
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
จ้า ขอบคุณจ้า แล้วจ้า คลิปนี้ยายนุ้ยก็ฝากบุญ เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากเอฟซีทุกท่าน ฝากเจ้าของงานวันเกิดแล้วเด้อจ้าเด้อ เรียบร้อยทุกคนแล้วจ้า ยายนุ้ยทำภารกิจมื้อนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอดหมื่นแล้วพี่น้อง ใกล้สิได้แล่นแล้ว เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยนำแหน่เด้อจ้า หมื่นแล่นแสนโกนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วยายนุ้ยก็สิได้แล่น แล่นก็ต้องแล่นแต่เช้าแล้วพี่น้อง มันยังบ่แดดยังบ่ฮ้อนเนาะ ก็ให้ทุกท่าน เอฟซีทุกท่าน ก็ให้เจ้าของวันเกิดมื้อนี้ก็ร่ำรวยสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีจ้า